วิธีการบำบัดและฟื้นฟูร่างกายและจิตใจของญี่ปุ่นอันหนึ่งที่ว่ากันว่ามีประสิทธิผลในการช่วยบำบัดแล้วก็รักษาฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจอย่างได้ผลดียิ่งก็คือการอาบป่า หรือภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าชินรินโยคุ การอาบป่าก็คือการที่เรานั้นปลีกวิเวกเอาตัวเราเองนั้นออกไปยังป่าไม้ออกไปยังภูเขา แต่ว่าไม่ใช่เพียงแค่ไปยืนไปชม ไปถ่ายภาพ ไปชมทัศนียภาพ หรือไปดูความสวยงามอย่างเดียวเท่านั้น แต่ให้เราเอาร่างกายของเรานั้นเข้าไปสัมผัสยังผืนป่าต่างๆเหล่านั้น เอาตัวเราเข้าไป แล้วก็ใช้เวลาสั้นๆ สงบจิตสงบใจอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เปิดประสาทสัมผัสโดยเฉพาะทั้งห้าก็คือสายตานั้นให้เราดูในสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ดูพลังดูความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เติบโตอยู่ตรงหน้า ดูในเรื่องของสีเขียวสีที่ทำให้จิตใจนั้นสงบ หูนั้นก็รับฟังในเรื่องของใบไม้พลิ้วไหวตามสายลมที่มีการเสียดสีกัน มันจะทำให้เราเข้าถึงในเรื่องของพลังของเสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ จมูกก็รับรู้กลิ่นของธรรมชาติ กลิ่นที่เรียกว่าเป็นกลิ่นป่า เป็นกลิ่นดิน เป็นกลิ่นไอต่างๆของผืนน้ำที่อยู่ในบริเวณนั้น ร่างกายก็สัมผัสกับสายลม สัมผัสกับความเย็น และความชุ่มชื้นของธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้า ส่วนจิตใจก็ตั้งมั่นอยู่ในความสงบ อยู่นิ่ง ไม่มีสิ่งใดสิ่งอื่นมารบกวน ตรงนี้ให้เราเปิดประสาทสัมผัส แล้วก็ใช้เวลาสั้นๆ อยู่ตรงนั้นสัมผัสกับสิ่งที่อยู่รอบข้าง แล้วก็รับรู้ในความยิ่งใหญ่ รับรู้ในความขลัง รับรู้ในเรื่องของพลังแห่งธรรมชาติ เปรียบเสมือนเราไปรับพลังต่างๆเหล่านั้นมา เพื่อที่จะมาเยียวยาจิตใจ และเมื่อจิตใจเราสงบ จิตใจเราเยือกเย็น จิตใจเรารู้สึกดี ลดความเครียด ร่างกายเราก็จะรู้สึกผ่อนคลาย วิธีการนี้เป็นวิธีการยอดนิยมที่ชาวญี่ปุ่นนิยมใช้ เพราะคนญี่ปุ่นนั้นก็เป็นหนึ่งในชาติที่ทำงานหนัก แล้วก็เครียดกับเรื่องงานด้วย วิธีการบำบัดนี้สามารถที่จะทำได้เลย แต่อย่าลืมนะครับว่าไม่ใช่ไปท่องเที่ยวไปถ่ายรูปหรือไปชมว่าสวยงามอย่างเดียว เอาตัวเราเข้าไปนั่งเข้าไปยืน แล้วก็สัมผัสกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น รับพลังจากธรรมชาติ แล้วก็รับรู้ว่าตัวเรานั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่เลย เมื่อเทียบกับธรรมชาติต่างๆเหล่านั้น โชคดีครับ